ครับ สวัสดีครับ บันทึกณวันศุกร์ที่ 30 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2567 กับเรียนขออนุญาตนะครับ มาวันนี้เราก็มาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนนะครับ มาบอกกล่าวเล่าถึงหรือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่อง นะฮะ ที่เป็นการน้อมถวายความอาลัยอาวรณ์นะฮะหรือน้อมส่งนะครับ องค์พระเกจิคณาจารย์นะฮะองค์พระวิปัสสนาจารย์ องค์พระภาวนาคณาจารย์ นะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่ทราบกันดีโดยทั่วไปในนะฮะในวงการพระเครื่องนะครับ ทั้งสายพระเก่าทั้งสายพระใหม่ นะครับ โดยทั่วไปนะฮะ ที่เราได้รวบรวมหยิบยกขึ้นมานำเสนอนะครับ ก็ถือว่าให้ได้ระลึกนึกถึงนะครับ หรือนะฮะถือว่าดูเป็นองค์นะฮะดูเป็นองค์พระกรรมฐานนะฮะมรณานุสตินะครับ ให้พึงระลึกนึกถึง ความตายนะฮะในองค์หลวงพ่อหลวงปู่หลวงตานะครับ ที่ท่านเป็นองค์ครูบาอาจารย์ นะองค์ครูบาอาจารย์เจ้าพ่อแม่ทั้งหลายนะครับ ที่ท่านได้ล่วงลับดับขันนะฮะ หรือปล่อยปละละวางธาตุขันธ์สังขารถึงการมรณภาพไปนะครับ ที่ได้ทำการรวบรวมขึ้นมาในครั้งนี้นะครับ ก็จะประกอบด้วยนะครับ เอาภาพรวมก่อนนะครับ นะฮะ ซึ่งจริงๆในช่วงนี้ก็มีหลวงพ่อหลวงปู่หลวงตานะฮะทั้งพระเกจิคณาจารย์ พระวิปัสสนาจารย์หลายรูปหลายองค์หลายท่าน นะฮะได้ถึงการมรณภาพไป นะครับ ให้เราได้เกิดธรรมสังเวช นะครับ ดังนั้นเราก็จะมาหยิบยก ขึ้นมานำเสนอโดยลำดับนะครับ ถือว่าให้ได้ทราบกันนะครับ รูปแรกองค์แรกท่านแรกนะครับ พระราชมงคลวัชราจารย์นะครับ หรือที่ทราบกันดีโดยทั่วไปในนามของ หลวงพ่อพัด ปุญญกาโมนะครับ หลวงพ่อพัดปุญญกาโมบางท่านก็จะเรียกท่านหลวงปงหลวงปู่ก็ได้นะฮะเพราะ อายุของท่านเกิน100 ปีนะครับ วัดห้วยด้วนนะฮะหรือวัดบ้านทานทหารนะครับ ก็ตำบลทานทหาร นะครับอำเภอหนองเมืองหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ องค์ท่านถือว่าเป็นธรรมทายาทนะครับ ในศาสตร์ วิทยาคมวิทยาคุณนะฮะ สรรพสิ่ง นะครับ ในไสยศาสตร์ไสยเวทนะครับ ให้เป็นที่ประจักษ์ชัดนะฮะองค์ท่านก็มีชื่อเสียงโด่งดังในระดับประเทศ ถือว่าเป็นแถวหน้าในช่วงระยะเวลานั้นนะครับ ช่วงระยะเวลานั้น ช่วงตั้งแต่ปีพุทธศักราช 63 62 62 63 64 65 จนถึงนะฮะ ช่วงบั้นปลายสังขารธาตุขันธ์สังขารก็ถือว่าเรื่องราวของท่านมีสำนวนต้นไว้หลวหลายสำนวนรวมถึงเกร็ดเรื่องต่างๆไว้อย่างมากมายองค์ท่านถือว่าเป็นองค์ครูบาอาจารย์ นะครับ ที่มีความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญชำนาญการในการจัดสร้างมีดหมอนะมีดหมอ ตามตำรับของพระครูนิวาสธรรมคารหรือหลวงพ่อเดิมพุทธสโร นะครับวัดหนองโพนะครับ ก็เมืองตาคีนจังหวัดนครสวรรค์ถือว่าเป็นเทพเจ้า นะครับแห่ง ปากน้ำโพนะครับ เรื่องราวและประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อพัดก็สามารถนะศึกษาต่อยอดได้ นะครับรวมถึงนะการจัดสร้างวัตถุมงคลนะถ้าหากรวบรวมกันแล้วนะรวบรวมกันแล้วที่มีการจัดสร้างนะครับอย่างเป็นทางการไม่เป็นทางการนะครับหรือหลากหลายรุ่นหลากหลายพิมพ์ นะครับรวมแล้วก็น่าจะเกิน500 600 700 800 รุ่นขึ้นไปนะครับก็ยังไม่มีท่านใดนะฮะที่มีความสามารถในระดับที่ว่าจะรวบรวมได้ ให้ครบ จบหมดทุกรุ่นได้นะครับก็ลองไปศึกษาหาดูนะครับว่าเป็นหนังสือประกอบนะฮะประกอบหรือเป็นคู่มือหรือเป็นแนวทางออกมาได้หลายเล่มนะฮะองค์ท่านนะฮะหลวงพ่อพัด ปุญญกาโมนะครับ ก็ได้ถึงการมรณภาพไปเมื่อวันศุกร์ที่ 24 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2566 นะครับ 66 นะฮะรวมสิริอายุ 100 ปีนะครับ พรรษานะครับพรรษา นะพรรษาที่ 77 นะครับก็ถือว่าเป็นพรรษาเต็มนะฮะท่านบวชท่านศึกษาท่านเล่าเรียนนะจากองค์พ่อองค์ครูบาอาจารย์ก็ถือว่าวันนี้เรามาน้อมส่ง ครับหลวงพ่อพัดปุญญกโมสู่ นะครับพระนิพพาน ลำดับต่อไปนะครับลำดับต่อไปนะครับก็น่าจะเป็นที่ทราบกันดีรู้จักกันดีนะฮะป้าถือว่าเป็นพระวิปัสสนาจารย์ นะฮะพระวิปัสสนาจารย์กึ่งนะกึ่งพระ เกจิคณาจารย์ก็ว่าได้นะครับ ก็น่าจะเป็นที่ทราบกันดีนะฮะหรือที่รู้จักกันดี นะครับในแถบแดนดินถิ่นภาคอีสานนะอีสานแห่งลุ่มแม่น้ำดำนะครับลุ่มแม่น้ำดำ นะครับ ได้แก่พระเทพมงคลวัชรมุนีนะครับหรือนะฮะหรือที่ทราบกันดีทั่วไปในนามของหลวงปู่หาสุภโรนะครับหลวงปู่หาสุภโรหรือนะฮะหรือหลวงปู่ไดโนเสาร์นะครับ วัดสักวันนะวัดสักวันหรือวัดภูกุ่มข้าว นะครับ ตำบลโนนบุรี อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเมืองน้ำดำ นะครับถือว่าเรื่องราวของท่านเนี่ยนะฮะในการเพ่งเล็งญาณ นะครับมีตานอกตาในหรืออาจจะมีตาทิพย์นะครับ ก็มีความเกี่ยวข้องกับสัตว์ดึกดำบรรพ์สัตว์โบราณ สัตว์ผู้ที่เคยเป็นเจ้าโลกมาก่อนก็คืออย่างไดโนเสาร์เพราะท่านก็มองให้เห็นว่าที่นะครับ สถานที่ตั้ง นะครับภูกลุ่มข้าวเนี่ยมีกระดูกไดโนเสาร์อยู่มีซากฟอสซิลของไดโนเสาร์อยู่นะฮะก็ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งให้ศึกษากันนะฮะก็ถือว่าเป็นที่ทราบกันดีโดยทั่วไปองค์ท่านก็ถือเป็นพระวิปัสสนาจารย์นะครับวิปัสสนาจารย์ที่ควบรวมไว้ในพระกิจกรจารย์ก็มีการจัดสร้างวัตถุมงคลนะฮะ จำนวนมากมายพอสมควรนะครับมากมายพอสมควรหลากหลายรุ่น นะฮะให้เล่นหาเก็บสะสมแลกเปลี่ยนกันนะครับถือว่ามีความน่าสนใจนะครับองค์ท่านนะครับก็ถึงการมรณภาพ นะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ 24 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2566 นะครับรวมสิริอายุ 99 ปีนะครับพรรษาที่ 77 นะก็ถือว่าเป็นวันเดียวนะวันเดียวแต่คนละเวลากับหลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะครับถือว่าเป็นความสูญเสีย นะครับในวงการพระเครื่องนะฮะแก่วงการพุทธศาสนิกชนนะฮะคนทั่วไป นะครับลำดับต่อไปนะครับ นะครับองค์นี้ ไม่พูดไม่กล่าวถึงไม่ได้นะครับ ไม่พูดไม่กล่าวถึงไม่ได้บางท่านก็อาจจะไม่รู้จัก นะครับเพราะจริงๆแล้วถือว่ามีความน่าสนใจนะครับที่มีความเกี่ยวข้อง เชื่อมโยงนะถือว่าเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของ นะครับ หลวงปู่โต อินทสุวรรณโนนะครับหลวงปู่โตอินทสุวรรณโนวัดประดู่ชิมพี นะครับพระเทพสังวรพิมลนะครับ ถือว่า เป็นลูกศิษย์นะครับเป็นลูกศิษย์ที่มีความชัดเจน นะฮะในหลายๆด้าน นะฮะแล้วเป็นลูกศิษย์ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับหลวงปู่โตอินทสุวรรณโนเนี่ยมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2520 นะครับก็คือเมื่อ47 ปีที่แล้วนะครับก็ได้แก่นะครับ หลวงปู่ทองดำ นะครับหลวงปู่ทองดำอินทวังโสนะครับวัดถ้ำตะเพียนทองนะครับตำบลห้วยขุนราม อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับ พระองค์ท่านนี่ถือว่ามีการจัดสร้างวัตถุมงคลเรียกกันว่าแบบสองยุคนะฮะคือยุคต้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2520 จนถึงพุทธศักราช 2522 ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับหลวงปู่โตอินทสุวรรณโนนะครับก็สามารถไปศึกษาต่อยอดได้นะเป็นวัตถุมงคล ยุคแรกๆของท่านนะฮะแล้วมาในยุคช่วงหลังนะครับช่วงหลังหลังจากที่นะฮะได้ทำการจัดสร้าง นะครับวัดถ้ำตะเพียนทอง นะครับ นะฮะถือว่าเป็นอีกวัดหนึ่งที่มีความน่าสนใจพระองค์ท่านเนี่ยธุดงค์มานะฮะธุดงค์มาจากจังหวัดศรีสะเกษนะฮะก็กล่าวกันว่าแต่ดั้งแต่เดิมท่านเป็นศิษย์ของนะฮะศิษย์ของ พระครูประสาท ขันธคุณนะฮะถ้าบอก สมณศักดิ์ชั้นยศที่พระครูประสาท ขันธคุณเนี่ยคนไม่ค่อยจดไม่ค่อยจำ นะครับหรือไม่ทราบกันว่านะฮะ นามนะฮะนาม โดยทั่วไปนะฮะที่กล่าวถึงนะฮะที่มีความเกี่ยวข้องกับ หลวงพ่อมุมนะหลวงพ่อมุมอินทปัญโยนะครับหลวงพ่อมุมอินทปัญโยวัดปราสาทเยื่อเหนือนะครับ นะฮะเมืองศรีสะเกษนะฮะตำบลไผ่บึง นะครับก็ถือว่ามีความน่าสนใจเพราะถือว่าเป็น พระเกจิอาจารย์ที่ได้รับความยกย่องได้รับความเคารพนับถือจากพวก GI นะ ป้ามุมนะถึงกับพวกฝรั่งอเมริกานะอเมริกาทั้งผิวขาวทั้งผิวนิโกนะฮะมีการจัดสร้างเหรียญถวายนะครับหรือนำเหรียญของท่านเนี่ยไปติดที่เครื่องบินนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่น่าเสียดายนะก็สามารถเข้าไปศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจได้ในวัตถุมงคลรุ่นต่างๆถือว่ายังมีราคาเบาสามารถเก็บหาได้เล่นหาได้ นะครับ หลวงปู่ทองดำอินทวังโสก็ปล่อยปละละวางธาตุขันธ์สังขารนะก็คือถึงการมรณภาพนะครับ เมื่อวันพุธที่ 17 มกราคม ปีพุทธศักราช 2567 ก็คือเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับ นะรวมสิริอายุ 80 ปีนะครับพรรษาที่ 55 นะครับถือว่าพรรษาเต็ม นะครับ ลำดับต่อไปนะฮะลำดับต่อไป นะครับ เร็วๆนี้เองนะครับก็น่าจะนะครับในสายภาคตะวันออกนะฮะก็น่าจะเป็นที่ทราบกันดีรู้จักกันดีก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะฮะ นะครับถือว่า ปิดตำนานตะกรุด จานใต้น้ำนะครับแห่งเทพเจ้าเขาฉกรรจ์ นะครับ ได้แก่นะครับพระครูวินิตปัญญาคุณนะครับพระครูวินิตปัญญาคุณหรือที่ทราบกันดีโดยทั่วไปในนามของหลวงพ่อเฉลิมพระปัญโยนะครับหลวงพ่อเฉลิมพระปัญโยวัดพวงนิมิตตำบลเขา30อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้ว นะครับพระเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่ในพื้นที่มาเนิ่นนานหลายปีนะครับมีการจัดสร้างวัตถุมงคลอย่างจำนวนมากมายหลายรุ่น นะฮะที่มีชื่อเสียงนะครับรวมถึง นะฮะการประกอบพิธีการ พุทธภิเษกที่ท่านมีความพิเศษพิสดารที่มีความแตกต่างนะครับเพราะมีการ เรียกกันว่า แบบเสกอัดยัดสำทับนะฮะในขณะที่ท่านนั่งปกอธิษฐานจิตนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะฮะแล้วก็มีหลักฐานยืนยันว่าองค์ท่านนี่เก่งจริงนะครับไม่ใช่ของเล่นของแท้ ต้องบอกอย่างนี้ นะครับ ก็ต้องลองศึกษาหาดูผมเคยไปทำข่าวให้อยู่ 3-4 ครั้ง นะครับถ้าจะไม่ผิดนะของคุณสมาน นะครับสมาน เหลาทองนะฮะหรือสมานอปกแดง นะครับก็มีการจัดสร้างเหรียญมังกร ผมอาจจะหยิบยกขึ้นมานำเสนอในเฉพาะเรื่องของเหรียญมังกรก็ว่าได้นะครับเหรียญมังกรแห่งเขาฉกรรจ์เหรียญมังกรบุรพา นะครับเมืองสระแก้วนะน่าสนใจมาก นะครับน่าสนใจมาก นะครับ องค์ท่านก็ได้ถึงนะฮะการปล่อยปละละวานธาตุขันธ์สังขารนะฮะก็มรณภาพลงเมื่อวันพฤหัสบดีที่8นะฮะที่8กรกฎาคมปีพุทธศักราช2567รวมสิริอายุ80ปีนะครับ พรรษาที่55นะครับพรรษาที่55ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะครูบาอาจารย์เจ้าที่มีลูกศิษย์หลายคนไปสืบทอดต่อเนื่องในศาสตร์สายวิชานะฮะในองค์ความรู้ต่างๆองค์ภูมิความรู้นะฮะองค์ภูมิสติปัญญาองค์ภูมิธรรม นะครับก็ถือว่าท่านมีความเมตตาสูงนะฮะเราก็จะมีเรื่องราวอะไรที่สลับซับซ้อนเป็นเกร็ดเรื่องซ้อนเรื่องอะไรอย่างมากมาย นะครับ ลำดับต่อไปนะครับลำดับต่อไป นะครับ หลายท่านก็อาจจะไม่ทราบกันดีนะฮะเพราะว่ากำลังพอจะมีชื่อมีเสียงอยู่นะฮะในระดับชั้นแถวแนวหน้า นะฮะมีพื้นที่สื่อต่างๆเข้าไปทำเรื่องราวเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กันอย่างมากมายนะครับกันอย่างมากมาย หลายช่องทางนะครับให้ได้ทราบกันดีนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์ นะครับ ของฝ่ายภาคตะวันออกนะฮะ เขตตะเข็บแนวชายแดน บูรพาวิถี นะครับ พระครูโกศลอัฏฐสารนะฮะหรือที่ทราบกันดีทั่วไปในนามของ หลวงปู่สอน อัฏฐโกสโลนะฮะ หรือหลวงปู่คำสอนนะครับ นะครับ วัดโคกสะพานขาวตำบลป่าไร่ อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับ ถือว่าผมได้ไปนะต้องบอกอย่างนี้ผมได้ไปเก็บข่าวทำงานข่าวอยู่2ครั้ง นะครับ ครั้งแรกก็เป็นการจัดสร้างวัตถุมงคล พระกิ่งชินบัญชร นะครับ สมเด็จขี่ไก่นะซึ่งถือว่าเป็นรุ่นสุดท้าย นะครับแล้วเดี๋ยวเราคงจะต้องแบ่งแยกแบ่งภาคมาทำงานกันนะครับ แบ่งภาคแบ่งแยกทำงานกันเพราะพอจะได้ทรัพยากร มีทรัพยากร หรือมีปัจจัยในการทำงานอยู่พอสมควรพอกล่าวได้ถึงอยู่ 3-4 ช็อตถ้าเราแตกแยกออกมาแล้วนะฮะ จริงๆนะครับจริงๆชื่อเสียงของท่านเนี่ยก็อยู่ในการเขียนฝ่ามือนะครับฝ่ามือพลิกดวงชะตาฝ่ามือ นะฮะที่ เรียกว่าเกี่ยวข้องกับสายความเชื่อ ที่เป็นสายมูเตลูหรือสายมูนั่นเอง นะครับบางท่านก็ มอง นะฮะมอง ในอีกแง่มุมหนึ่งนะฮะถือว่าองค์ท่านมีชื่อเสียงมีลูกศิษย์ที่แตกกระจายออกไปทั่วนะทั่วประเทศ นะฮะบางทีผมก็ไปเจอลูกศิษย์ที่มาจากเรียกกันว่าข้ามภาคกันเลย ข้ามภาคกันก็มาถึงว่ามาจากจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนี่อยู่ที่ภาคตะวันตกนะครับมาถึงภาคตะวันออกนะครับ รวมถึงลูกศิษย์บรรดาลูกศิษย์ที่มาจากต่างที่ต่างถิ่นไกลๆมาลงมือลงฝ่ามือนะมาทำตามบอกทำตามกล่าวถึงท่าน นะรวมถึงการที่ท่านมีตาในต้องบอกว่าเป็นตาในมองเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า มักจะทักทายลูกศิษย์นะลูกศิษย์ลูกหานะครับว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้แล้วก็มันเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้น นะครับก็ถือว่าผมไม่ได้สัมผัสจับต้องกับท่านมากมายนักเพียงไปทำงานข่าวให้ได้ครั้งแรกนะฮะครั้งแรก ก็ในงานพุทธภิเษกนะเมื่อวันอังคารที่ 16 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2567 นะในการปลุกเสกวัตถุมงคลในครั้งนั้นผมได้หยิบยกขึ้นมานำเสนอในคลิปต่างๆแล้วลองย้อนกลับไปหาดูได้ นะครับแล้วในวาระสุดท้ายก็คือวันที่นะฮะวันเสาร์ที่3นะครับสิงหาคมปีพุทธศักราช 2567 นะครับในระหว่างที่ผมเดินทางจะไป อำเภอตาพระยานะครับระหว่างทางก็มีการบอกกล่าวเล่าถึงเรื่องราวอาการอาพาธของท่าน นะครับเราเลยยังได้ต้องดิ่งไปที่นะครับ อำเภออรัญญประเทศ ก่อนที่จะไปอำเภอตาพระยาในอีกวันหนึ่ง ครับ ก็เดี๋ยวลองไปสืบค้นคลิปที่ผมทำเรื่องราวนะฮะเรื่องราวการน้อมส่งถวายองค์ท่านไว้แล้ว นะครับก็อย่างที่ผมบอกนะฮะองค์ท่านมรณภาพเมื่อวัน เสาร์นะฮะปล่อยปละละวานธาตุขันธ์กันนะฮะวันเสาร์ที่3สิงหาคมปีพุทธศักราช2567ก็เวลาประมาณ บ่ายโมง50 นาทีนะครับ บ่ายโมง50 นาที ผมก็ได้ไปทำข่าวในคืนนั้นเลยนะฮะเป็นครั้งที่2ที่ได้สัมผัสจับต้องกับท่านนะฮะสิรินะรวมสิริอายุ86 ปีจริงๆก็ไม่ได้เต็ม86 ปีก็ประมาณ85 ปีกว่าๆนะครับ พรรษาที่27พรรษา27นี่ก็คือพรรษาไม่เต็ม นะไม่เต็มแต่ท่านถือว่านะท่าน ทำให้ลูกศิษย์รวยกันมาเยอะนะครับรวยกันเยอะ นะครับก็ถือว่าก็น้อมถวายความอาลัยอาวรณ์กับท่าน นะครับ ถือว่าเป็นองค์พระกิจการอาจารย์ที่มีสื่อสารมวลชน นะฮะ และมีพื้นที่ข่าวนะครับมากพอสมควรที่สามารถ ไปสืบค้นได้นะครับสืบค้นได้นะครับ ลำดับต่อไป นะครับลำดับต่อไป นะครับหลายท่านคงจะไม่ค่อยทราบกันนะครับไม่ค่อยทราบกันไม่ค่อยรู้จักกันดีแต่องค์นี้เป็นหน่อเนื้อเชื้อไขของวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับถือว่าเป็นลูกหม้อนะฮะอยู่วัดปราสาทบุญญาวาสมาตั้งแต่บวช เป็นสามเณรนะครับเป็นสามเณรท่าน องค์ท่านเป็นคนนะฮะวังน้อยนะครับแล้วก็ย้ายมาอยู่วัดปราสาทบุญญาวาสตั้งแต่เป็นสามเณรจนถึงกระทั่งได้เป็นพระอธิการเจ้าวาดวัดนะครับ องค์ท่านนะฮะ ได้แก่ พระมุนีอโนมคุณนะครับหรือที่ทราบกันดีทั่วไปโดยในนามของท่านเจ้าคุณวิเชียรวชิโรวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ แขวงวชิระพยาบาลเขตดุสิต นะครับกรุงเทพมหานครนี่เองนะครับ ถือว่าองค์ท่านก็เป็นหน่อเนื้อเชื้อไข นะครับ ในของวัดปราสาทบุญญาวาสวัดปราสาทบุญญาวาสก็เลื่องชื่อเรือเจือ นะในการจัดสร้างวัตถุมงคลนะมันต้องสมัยปีพุทธศักราช2505 2506นะก็ต้องบอกอย่างนี้05 06 07 08แล้วหลายๆรุ่นที่ต่อเนื่องเชื่อมโยงนะฮะในประวัติศาสตร์กันมานะครับ ผมก็ถือว่ามีโอกาสได้พบเจอท่านอยู่ 2-3 ครั้ง 2-3 ครั้งรวมถึงการไปทำข่าวนะการปลุกเสกการจัดสร้างเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์เลื่อนสมณศักดิ์นะฮะแล้วก็พระพิมพ์ ที่เป็นพระเนื้อหล่อโบราณเป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดหลังเตารีดนะครับในนามของท่านเจ้าคุณนะฮะท่านเจ้าคุณวิเชียร นะครับ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ก็เป็นแบบของเหรียญเลื่อนของหลวงปู่ทวดนะครับเหรียญหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดปี 2508 นะครับ ก็สามารถไปศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันไปสืบค้น ต้องไปสืบค้นนะครับ เรื่องราวต่างๆนะครับ ก็ถือว่าองค์ท่านได้ปล่อยปละละวางธาตุขันธ์สังขาร นะครับ หรือถึงการมรณภาพเมื่อ วันอังคารที่ 13 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2567 นะครับ 67 รวมสิริอายุได้ 89 ปีพรรษาที่ 69 พรรษาเต็มนะครับ ถือว่าพรรษาเต็มวันนี้นะฮะ วันนี้ก็คงจะต้อง นะฮะ ย่นย่อหรืออัปเดตข้อมูลข่าวสารไว้ให้แต่เพียงเท่านี้นะฮะเพราะว่าหลังจากที่ผมเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็ยังมีพระเกจิคณาจารย์พระวิปัสสนาจารย์หลายรูปหลายองค์หลายท่าน นะครับ ที่ปล่อยปละละวางธาตุขันธ์สังขารเนี่ยนะฮะ ให้เราได้ ทำการบันทึกไว้นะฮะแต่บางอย่างบางองค์บางท่านผมไม่ได้ทำไว้เพราะว่าเราถือว่าเราไม่เคยไปได้สัมผัสจับต้องกับท่านนะครับ ผมก็จะละไว้ในส่วนหนึ่งนะครับ ดังนั้นผมก็คงจะต้องขออนุญาตตัดตอนทนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วในครั้งคราวหน้าเราจะได้พบเจอกันด้วยเรื่องได้ สาระที่เป็นประโยชน์อันใดนะให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกัน ก็อยากให้ได้ติดตาม นะฮะให้ได้ติดตาม นะฮะกันอย่างกว้างขวางกันอย่างมีเชิงชั้นนะครับ หรือนะฮะอย่างแยบคายนะครับ ก็ต้องใช้สติปัญญานะครับ นอกจากฟังแล้วก็คงจะต้องไปหาศึกษาต่อยอดเอาด้วย นะครับ สุดท้ายนี้คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ